โอเคค่ะ วันนี้ก็จากที่เรารอรถเนาะใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะคะ จนเจ้าตัว V-Cross คันนี้นะคะ ก็มาแล้วนะคะ ร่วมแสดงความยินดีกับพี่กุลทองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ได้รับเจ้าตัว D-Max นะคะ V-Cross นะคะ รถพลังแรง 190 แรงม้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ยินดีด้วยนะคะ กับวันนี้ฤกษ์งามยามดีมารับรถแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปให้กับคุณลูกค้ากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ Action นะคะ โอเคค่ะ กดไลค์นิดนึงค่ะ กดไลค์ กดไลค์ วันนี้คุณพ่อบุญเงินมาด้วยนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกสาวแล้วก็ครอบครัวนะคะ วันนี้ตัวเล็กเขาไม่ได้มา ไม่ได้เข้ากล้องเลย <laughs> คนจ่ายเงิน <laughs> โอเค นะคะ เดี๋ยวน้องหนึ่งไปปริ้นรูปให้ลูกค้าก่อน